ผ้าตัดชุดลายไทย ผ้าตัดชุดลายแพรวานะคะ คุณลูกค้านะมีนะคะ มีสีเขียวนะคะอันนี้จะเป็นสีเขียวปีกแมงทับนะคะ แล้วก็มีสีแดงนะ แล้วก็มีสีน้ำเงินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่มองหาเนาะผ้าตัดชุดสวยๆค่ะ คุณลูกค้าคะวันนี้นะคะจัดส่งนะคะไปที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ คุณพี่ณภพานะคะ อยู่ อำเภอบางพลีนะคะ จังหวัดสมุทรปราการขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ สั่งซื้อเข้ามา 3 เซตเลย สั่งซื้อเข้ามา 3 เซตเลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋านี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้เลย ผ้าตัดชุดนะคะ ลายไทย ผ้าตัดชุดลายแพรวาคุณลูกค้าขาเซตนี้สีน้ำเงิน เซตนี้สีน้ำเงินค่ะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยนะในราคาสุดพิเศษเพียง 1,490 บาทนะคะ ผ้าตัดชุดนะคะก็จะได้นะ ผ้าพื้นนะคะที่นำไปตัดเสื้อนะอันนี้จะเป็นตัวอย่าง นี่เป็นตัวอย่างนะคะ คุณลูกค้าขาอันนี้สำหรับผ้าพื้นเนาะเราก็ตัดเสื้อนะคะ แล้วก็สำหรับผ้าลายเราก็เอามาตัดผ้าถุงผ้าไทยสวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเนาะคุณลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้เลยค่ะเซตนี้สีน้ำเงินเซตนี้สีน้ำเงินนะคะ คุณลูกค้านะเซตต่อไปค่ะ คุณลูกค้าขาสีแดงค่ะ สีแดงสวยๆค่ะ สีแดงลายไทย สีแดงลายแพรวาสวยๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟในราคาสุดพิเศษเพียง 1,490 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มและที่สำคัญมีของขวัญของฝากมอบให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ นี่เลยค่ะ ชุดนี้เลยคุณลูกค้าจ๋าเห็นไหมตัดออกมาแล้วสวยพรีเมียมมากๆนี่คือเสื้อนะเห็นไหมที่เป็นผ้าสีพื้นนะคะ จะเป็นผ้าไหมเนาะคุณลูกค้าจ๋าเป็นผ้าไหมทอเครื่องเนาะใส่ง่ายใส่สบายค่ะ รวมไปถึงนี่เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ที่เป็นผ้าลายตรงนี้ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนนะ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนเนื้อนุ่มมากๆนะคะ คุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ จะซื้อนะคะเฉพาะผ้านะที่เป็นผ้าพื้นไปตัดเสื้ออย่างเดียวได้ไหมได้ค่ะ คุณลูกค้าคะราคาสุดพิเศษเพียงผืนละ 490 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มมีของขวัญของฝากมอบให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าเนาะแล้วก็สำหรับผ้าลายตรงนี้นะคะ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนเนาะลายแพรวาสีแดง ลายแพรวาสีแดงค่ะ คุณลูกค้านะ อีกหนึ่งเซตค่ะ วันนี้คุณพี่สั่งซื้อเข้ามา 3 ชุดเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณพี่สั่งซื้อเข้ามา 3 ชุดเนาะอีกหนึ่งสวยอีกหนึ่งเซตสวยๆเลยค่ะ คุณลูกค้าขาเซตนี้สีเขียวค่ะ คุณลูกค้าขาสีเขียวปีกแมงทับ สีเขียวปีกแมงทับสวยๆเลยจ้า ชื่นชอบสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ สีเขียวปีกแมงทับนะคะ คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชอบนะคะเฉดสีเขียวนะ แนะนำอีกหนึ่งรุ่น แนะนำอีกหนึ่งแบบนะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ ในราคาสุดพิเศษเพียง 1,490 บาทนะคะ คุณลูกค้าเนาะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจเนาะช่วงนี้นะคะ คุณลูกค้าขาโปรโมชั่นนะคะ สั่งซื้อผ้าตัดชุดนะคะ สั่งซื้อผ้าตัดชุดสวยๆนะคะ นี่เลยค่ะ ทางร้านนะคะนี่เลยนะ มีถุงผ้านะคะ มีถุงผ้าลดโลกร้อนนะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เนาะ แถมให้นะคะทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ คุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจสามารถสั่งซื้อได้ คุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะ สั่งซื้อเนาะผ้าตัดชุดนะคะ ก็จะได้รับนี่เลยของขวัญของฝากนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนเนาะคุณลูกค้าจ๋าถุงผ้าลดโลกร้อนเนาะคุณลูกค้าถือถุงผ้าไป มันจะไม่ลืมดีมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าก็ใส่โทรศัพท์ใส่กระเป๋าตังค์เนาะแล้วก็เวลาออกจากบ้านเนาะไม่ว่าจะไปช็อปนะ ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หรือว่าไปตลาดนะ ไปหาหมอนะ คุณลูกค้าคะเราก็มีถุงผ้าของเราไว้ด้วยนะ คุณลูกค้าจ๋าก็เอามาให้หลาย ๆ ใบเลย คุณลูกค้านะจะได้มีใช้นะคะ ได้แบบจุใจกันเลยทีเดียวคุณลูกค้าค่ะเนาะได้ใส่ของได้หลาย ๆ อย่างเนาะเดี๋ยวดูงานนะคะ งานตัดเนาะคุณลูกค้าจ๋าที่เป็นผ้าถุงผ้าไทยนี่ไงเดี๋ยวมาให้ดู ถ้าสีน้ำเงิน สีน้ำเงินที่นุ่มตัดเป็นผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าขานี่เลย เป็นผ้ารุ่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นผ้ารุ่นเดียวกันเนาะเป็นงานผ้าฝ้ายหมักโคลนเป็นงานผ้าฝ้ายหมักโคลนลายแพรวาสีน้ำเงินค่ะ คุณลูกค้าขาผ้าถุงผ้าไทย ผ้าถุงผ้าไทยค่ะ ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ค่ะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้เลยจ้าเห็นไหมคะด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้านะคะ สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลย คุณลูกค้านะคะ สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะใส่ง่ายใส่สบายค่ะ 1,490 บาทค่ะ คุณลูกค้าขาผ้าถุงผืนนี้เนาะจากปกตินะคะลดราคาพิเศษนะจากปกติ 1,790 บาท คุณลูกค้าขาวันนี้นะจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าจ๋าราคาผืนละ 1,490 บาท 1,490 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับผ้าถุงผ้าไทยเนาะถ้าคุณลูกค้าทราบรอบเอวเนาะเช่นอย่างนุ่มเนาะนุ่มใส่ไซส์ M นะคะเอว30เนาะสะโพกเนี่ยเป็น free size อยู่แล้วคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย ความยาวผ้าถุงนะความยาวผ้าถุงรุ่นนี้อยู่ที่ 35 นิ้วนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบโอเคนะ สั่งซื้อได้เลยคุณลูกค้าขาหรือถ้าคุณลูกค้าบอกว่ามันยาวไปคุณลูกค้าก็เม้มขึ้นแล้วก็สอยมือได้เลยนะคะ เพราะว่าชายบริเวณชายผ้านะคะ ของเรานะคะจะเป็นงานสอยมือทั้งหมดเลยนะคะ คุณลูกค้าเนาะผืนนี้สีน้ำเงินผืนนี้สีน้ำเงินค่ะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เลย คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ผ้าถุงผ้าไทยของร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะ คุณลูกค้าค่ะสวยพรีเมียมมากๆสวยพรีเมียมมากๆเลยจ้ะคุณลูกค้าจ๋านี่เลยเห็นไหมวันนี้นุ่มใส่เสื้อสีขาว วันนี้นะคะนุ่มใส่เสื้อนะคะ จะเป็นทรงไทยเรือนต้นสีขาวงาช้างนะคะ คุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าสามารถนะคะ สั่งตัดได้นะ สั่งตัดเสื้อได้เลยนะคะ เสื้อนะคะ เสื้อผ้าใหม่นะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยก็ราคาอยู่ที่ 1,390 บาทค่ะ คุณลูกค้าใส่อกเท่าไหร่คุณลูกค้าก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวนุ่มตัดให้นะคะ นุ่มใส่ความยาวแขนที่เป็นเขาเรียกแขนสามส่วนเนาะเลยศอกมานะคะ ความยาวอยู่ที่ 17 นิ้ว ความยาวเสื้ออยู่ที่ 18 นิ้ว เป็นทรงครอปทรงสั้นใส่พอดีนะคะ คุณลูกค้าขาจะชนหัวซิ่น จะชนขอบหัวซิ่นนะคะ หรือว่าขอบกางเกงอย่างเงี้ยคือแบบสบายเลยนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าชื่นชอบสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลย ชุดนี้นะคะ คุณลูกค้าจ๋ารับนะ <laughs> ลูกค้าจ๋าผ้าถุงผ้าไทยผ้าถุงผ้าไทยสวยๆค่ะคุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะ1,490 บาท 1,490 บาทค่ะไม่ต้องไปหาช่างตัดให้ยุ่งยากเนาะใส่ได้เลยนะคะคุณลูกค้าเนาะเหมาะสมมากๆนะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่เอวนะคะ28-38คือใส่ได้เลยคุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่แจ้งเข้ามาเลยนะเดี๋ยวทางร้านติดตะขอให้ฟรีบริการติดตะขอให้ฟรีนะคะ สีเขียวค่ะ นี่เลยค่ะผ้าตัดชุดนะคะที่คุณพี่เนาะสั่งซื้อนะคะนี่เลยค่ะตัดออกมาได้สวยแบบนี้เลยนะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เลยคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าเนาะสวยๆแบบนี้เลยจ้ะสวยๆแบบนี้เลยค่ะเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size เป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ค่ะคุณลูกค้าค่ะด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าค่ะนี่เลยสวยๆแบบนี้เลยจ้าพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะนี่เลยค่ะใส่ง่ายใส่สบายนะผ้าถุงตัวนี้เราไม่ต้องไปกังวลเรื่องสะโพกเราไม่ต้องกังวลเรื่องสะโพกเลยเพราะว่าเราตัดเป็นผ้าถุงแบบป้าย free size เนาะนี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ชื่นชอบสนใจนะคะสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเนาะราคา 1,490 บาทราคา 1,490 บาทบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะคุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจก็ได้เลย <laughs> โทรเข้ามาได้เลยนะคะ089 041 6008 089 041 6008 ค่ะคุณลูกค้าค่ะใช้เบอร์โทรวันนี้เพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะคุณลูกค้าเนาะสั่งซื้อสินค้าง่ายๆค่ะคุณลูกค้าค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็แจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลยเดี๋ยวติดตะขอให้ฟรีนะคะคุณลูกค้าค่ะรวมถึงนะมีของขวัญของฝากมอบให้นะคะคุณลูกค้าค่ะมีของขวัญของฝากมอบให้ทุกๆออเดอร์เลยนะคะคุณลูกค้านะถ้าคุณลูกค้าไม่ติดตะขอนะเดี๋ยวนุ่มจะแถมสายรัดซิ่นไปให้แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะทราบว่าใส่รอบเอวเท่าไหร่ก็แจ้งเข้ามาเลยนะ
เมื่อเลยเทพไปเอาของ
ผ้าลายไทยนะคะอันนี้สีแพรวาลายแพรวานะก็จะเป็นเหมือนตามนี้เลยนะคะคุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้เลยนะ ลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้สีแดงนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินนะ แล้วก็สีเขียวค่ะนี่เลยค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยววันนี้จัดส่งนะคะให้พี่คุณพี่เนาะณปภานะคะอยู่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราดูเราชมรีวิวต่อไปนะจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรก็ฝากดูฝากชมด้วยนะคะคุณลูกค้านะสวัสดีค่ะ